เหมือนบนผู้หญิงใช่ไหม
อ่า
ดูแป๊บเดียวก็ใช่แล้วขอส่วนบุญจะใช่ใช่
ใกล้วันสงกรานต์
มีไหมกลัวบ้างไหม
ฮะ
มีมี
คิดแล้วยังคิดแล้ว
อ๋อ
โอ้หลวงพี่บวชมานานแล้ว
หลวงพี่บวชที่นี่เท่าไหร่แล้วคะอยู่ที่นี่
ยี่สิบ
แล้วที่ที่พระเขาถ่ายเห็นเป็นรูปเนี่ย
ครับ
ค่ะ
หลวงพี่มองว่าว่า
ถ่ายจากตรงไหนอ่ะ
ตรงรถโยม
อืม
เหมือนบนผู้หญิงใช่ไหม
อ่า
เหมือนใช่
หลวงหลวง
เหมือนผู้หญิงเนี่ย
เหมือนผู้หญิงฮะ
อ่าแล้วหลวงพี่มองว่าเป็นเหมือนผู้หญิงไหม
ผู้หญิงเลยใช่ไหม
ใช่เหมือนเหมือน
คิดว่าเป็นไปได้ไหมคะว่ามีผู้หญิงมายืนอยู่ตรงนั้น
ไม่มีหรอกเพราะว่าตอนคืนน่ะไม่ไม่มีใครกล้ามาหรอก
อืม
ในวัดนี่นะ
ค่ะ
แต่เวลา
คิดว่าเป็นอะไร
แต่เวลาที่หลวงพี่บอกว่ามันเป็นวันพระเนี่ยมันจะมีลักษณะอย่างนี้ใช่ไหม
ใช่วันถ้าวันพระวันโกนน่ะหมาจะเห่าหอนเหมือนว่านี่ไง
อืม
ครับ
อืม
รู้สึกว่าที่วัดนี้จะเงียบกว่าที่วัดอื่นๆ
ใช่ที่อื่นใช่
แล้วในภาพที่ถ่ายเนี่ยถ่ายได้วันโกนหรือวันพระ
อืม
ถ่ายมั่ว ไม่แน่ใจว่าเขาถ่ายเพราะว่าเขาส่งโยปูส่งให้หลวงพี่วันนี้นะ
ครับ
อืม
แล้วก็เห็นเขาถามถามหลวงพี่อยู่
อืม
อืม
ถามว่าใช่ไหมเขาหลวงพี่ว่าเออก็ดูแป๊บเดียวก็ใช่แล้ว
อื
อ๋อแล้ว
อ่าเขาเลยบอกเงี้ย
ม
อ๋อ
เลยบอกเขา
คิดว่าเป็นเป็นเป็นพวกอ่ามาขอใกล้วันสงกรานต์
ขอส่วนบุญจะใช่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 
อืม
ใช่ไหมขอส่วนบุญวันสงใกล้ใกล้สงกรานต์
ใช่ครับ
เคยเจอไหมคะหลวงพี่เองเคยเจอไหมอ๋อ
หลวงพี่เหรอ ไม่เคยเคยแต่คุณลุกแบบเดิมเนี่ย
นะฮะ
อ๋อ
ใช่ใช่ถ้าอย่างเนี้ยถ้าตอนตึงดึกดึกเดินมานะ
อ๋ออ๋ออ๋อ
ครับ
แล้วญาติโยมแถวนี้มีใครบางคนสมัยก่อนเคยเจอกันไหม
มีสมัยก่อนตรงด้านหน้าเขาเป็นแบบไอ้เป็น ทางไป แม่น้ำเจ้ายาโยมเนี่ยตรงนี้นะ
ค่ะค่ะ
อืม
อ่าที่อ่ากุฏิอ่ะ กุฏิทรงไทยมีงานอะไรเงี้ย
ครับ
เขาว่าไม่มีไอ้แบบผู้หญิงเขาแบบตรงใส่ชุดขาวเยอะไง
อืมอืม
ครับ
อ่า
อืม
เจอบ่อยคราวนี้เจอเจอบ่อยโยม
อืม
เหรอ
อ่า
เนาะ
อ่าแล้วก็มีเนนเนนมาบวชใหม่ด้วยเขาก็ยืน
อ๋อเจอ
แบบว่านุ่งขาวห่มขาวยืนตรงสะพานเนี่ย
อืม
นะครับสะพานเนี่ยนี่คือ
อ๋อ
ที่แบบว่าเขาหามศพมาโยม
อ๋อ
คือ
สะพานหาม
อ๋อ
สะพานนี้นะ
ศพอืม
หามศพแบบว่าเมื่อก่อนบ้านโยมเขาอยู่ฝั่งนี้เยอะใช่ไหมครับเป็นคลองอ่ะเขาไม่มีถนนไงเนี่ยเขาจะหามศพมาอย่างนี้
ค่ะค่ะ ค่ะ อ๋อ อ๋อสะพานครับศพผ่าน
อ่าแล้วก็ไอ้กุฏิหลังนี้ก็เป็นของอ่าที่ตำรวจเขายิงกันตายเขามาถวายวัด
อืม อื
อ๋อ
อ่ะนี่นะ
มก็จะเจอกันบ่อยอะนะ
ข่าวสดสื่อออนไลน์คุณภาพที่มีผู้ติดตามทางโซเชียลมากกว่า สิบเก้า ล้าน follower อย่าลืมติดตามคลิปดีๆ สาระความบันเทิง ข่าวด่วนแบบฉับไวกับข่าวสดออนไลน์ทุกช่องทาง ไม่ว่าจะเป็น Facebook Twitter Instagram YouTube และ TikTok ค่ะ และตอนนี้นะคะแฟนเพจ Facebook สามารถส่งดาวมาเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานข่าวสดได้แล้วค่ะ